จอแจกจ่ายมาตามนัดค่ะคุณผู้ชมสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ พร้อมกันทั่วประเทศเฮเหมือนกันเลยนะคะ รับเงินค่ะ อาจจะมีการรับเงินเร็วขึ้นค่ะคุณผู้ชมทั่วประเทศเลย ซึ่งบางท่านรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ แน่นอนค่ะ กระทรวงการคลังโอนตรงในส่วนของเงินตรงนี้เข้าบัญชีในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ ซึ่งในส่วนของวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จะมีการขยับเลื่อนขึ้นมาจ่ายเงินให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้นะคะ ให้ได้รับเงินเร็วที่สุดเพราะว่าติดช่วงหยุดยาวสงกรานต์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ กรมบัญชีกลางแจ้งชัดในการโอนเงินและก็ปฏิทินการจ่ายเงินออกมาแล้ว นั่นก็คือเบี้ยสูงอายุ เบี้ยความพิการ และก็คนที่มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นรับสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทติดตามกันเลยค่ะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินให้กับเบี้ยผู้สูงอายุสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยสูงอายุเป็นอีกสวัสดิการหนึ่งที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางกระทรวงการคลังจะมีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุโดยการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะของการจ่ายเป็นช่วงอายุตลอดชีวิตนะคะ โดยอัตราจะมีการจ่ายแบบขั้นบันได หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับ หกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีรับ เจ็ดร้อย แล้วก็ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีรับ แปดร้อย เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ เนื่องจากว่าตรงกับวันหยุดยาวก็เลยจะเลื่อนขึ้นมาจ่ายในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันศุกร์ทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านนะคะ ที่มีอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิ์ถึง หนึ่งพัน บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ส่วนหลายคนที่ติดตามในส่วนของการสั่งเงินเพิ่มคนพิการนะคะ ที่เป็นข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเดือนธันวาคม ถ้าจำไม่ผิดประมาณวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าต้องรอติดตามข้อมูลข่าวสารในปี หกห้า กันต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เป็นผู้พิการด้วยนะคะ แล้วก็มีบัตรคนจนด้วยนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์นี้ด้วยเช่นกันในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ถ้าเป็นผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไปรับสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รับเงินเพิ่มอีก สองร้อย บาท เติมเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่มีมาฝากคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ